อำพรางในตู้แช่แข็ง ตอนนี้เป้าหมายสำคัญที่ตำรวจจะต้องไปสืบให้ได้ก็คือศพเนี่ยเป็นใครกันแน่ มีความสัมพันธ์ยังไงกับผู้ก่อเหตุ เป็นคู่รักร่วมเพศหรือเปล่า หรือเป็นคู่อริกันแน่ และสาเหตุการตายที่แท้จริงนั้นคืออะไร เพื่อจะไปพิจารณาในการประกอบการให้ข้อหานะครับ เบาะแสสำคัญล่าสุดก็คือตำรวจเนี่ยได้ใบมรณบัตรมานะครับ ปรากฏว่ามีชื่อของหญิงไทยชาวจังหวัดสุรินทร์รายหนึ่ง เป็นผู้มาติดต่อ ขอให้วัดแห่งหนึ่งในย่านห้วยขวางดำเนินการฌาปนกิจศพ ซึ่งตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวหญิงคนดังกล่าวมาสอบสวนเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเพื่อนของชาวต่างชาติ ที่กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง หรือมีความเกี่ยวข้องกับศพที่พบในตู้แช่แข็งด้วยหรือไม่ ช่วงบ่ายวันนี้ครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะเรียกประชุมตำรวจท่องเที่ยวตำรวจสันติบาลและชุดสืบสวนมาประชุมกันให้ครบเลยนะฮะเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดที่ได้มา รวมทั้งสั่งการให้ตำรวจทุกสน.ในพื้นที่ที่มีสถานทูตตั้งอยู่นำลายนิ้วมือของผู้ตายไปตรวจสอบเปรียบเทียบเพื่อหาสัญชาติที่แท้จริงของผู้ตาย ซึ่งเชื่อว่าช่วงบ่ายวันนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ทราบสัญชาติของผู้ต้องหาทั้ง 3 คนแล้วว่าทั้งหมดเป็นชาวอเมริกันครับ
มาถึงการเมืองค่ะ วันนี้ไฮไลท์อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ซึ่งทางองค์คณะตุลาการก็จะมีการนัดประชุมกันเพื่อจะลงมติว่าร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมการร่าง เป็นไปตามผลการลงประชามติหรือไม่ เราไปทันเหตุการณ์สดเรื่องนี้กับคุณนพจรสใจเกษมค่ะ
ขณะนี้นะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกำลังประชุมกันอยู่ในห้องประชุมครับเพื่อที่จะให้ตุลาการแต่ละคนได้แถลงคำวินิจฉัยส่วนตนด้วยวาจาก่อนที่จะมีการลงมติกันในช่วงบ่ายวันนี้ครับประเด็นที่ศาลจะวินิจฉัยมีเรื่องเดียวเลยครับก็คือการที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะครับเขียนร่างรัฐธรรมนูญเอาไว้บอกว่าให้วุฒิสภามีสิทธิ์ร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ไม่มีสิทธิ์เสนอชื่อนายกคนนอกนั้นสอดคล้องกับผลการลงประชามติเมื่อวันที่7สิงหาคมที่ผ่านมาหรือไม่ ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าหลังทำประชามตินะครับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญได้ปรับแก้บทเฉพาะกาลว่าในช่วง 5 ปีแรกให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีพูดง่ายๆก็คือให้วุฒิสภาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยส่วนอำนาจในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนส่งต่อให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไปจากนั้นกรท.ก็จะลงมือร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายลูกให้เสร็จภายใน 8 เดือนแล้วจัดการเลือกตั้งซึ่งก็จะอยู่ในช่วงประมาณเดือนตุลาคมหรืออย่างช้าที่สุดเดือนพฤศจิกายนปี 2560 แต่ถ้าศาลบอกไม่ผ่านก็จะส่งให้กรท.นำไปปรับแก้แล้วส่งให้นายกรัฐมนตรีภายใน 15 วันจากนั้นกระบวนการทุกอย่างก็จะทำเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเท่ากับว่ากรอบเวลาจะคลาดเคลื่อนจากกันแค่ 15 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับคนไทยทุกคนก็จะเดินหน้าไปสู่กระบวนการเลือกตั้งอย่างเร็วที่สุดคือเดือนตุลาคมอย่างช้าคือพฤศจิกายนปี 2560 แน่นอนครับนี่คือภาพรวมที่ศาลรัฐธรรมนูญช่วงเช้าวันนี้ครับ
ขอบคุณครับและช่วงนี้ไปดูการเมืองสหรัฐนะครับเส้นทางสู่ทำเนียบขาว 2016 เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การดีเบตครั้งแรกเผชิญหน้ากันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์และฮิลลารีคลินตันนะฮะ สร้างสถิติใหม่ด้วยมีผู้เข้าชม 84 ล้านคน ดูเหมือนครั้งแรกนี้พลั้งจะค่อนข้างเพลี่ยงพล้ำเพราะว่าคะแนนโพลที่ออกมา
ค่ะ
ไม่ค่อยจะทำให้ทรัมป์สบายใจเท่าไหร่นะฮะไปติดตามได้จากรายงานนี้ครับ
จากรายงานของเนลเซนบริษัทวิจัยเรตติ้งชื่อดังของสหรัฐชี้ว่าการโต้อภิปรายเมื่อคืนวันจันทร์มีผู้ชมทางโทรทัศน์ถึง 84 ล้านคนผ่านเครือข่ายเคเบิลทีวี 13 เครือข่ายและทีวีสาธารณะอย่างช่อง PBS ซึ่งทำลายสถิติการโต้อภิปรายเมื่อปี 1980 ระหว่างประธานาธิบดีจิมมี่ คาร์เตอร์กับนายโรนัลด์ เรแกนคู่แข่งที่มีผู้ชมราว 80.6 ล้านคน การประเมินตัวเลขของเนลเซนในครั้งนี้ยังไม่นับรวมคนทางบ้านที่ชมสดออนไลน์ผ่าน Twitter Facebook และเว็บไซต์อื่นๆ รวมถึงผู้ชมอีกจำนวนมากที่อยู่ตามบาร์และอีกหลายล้านคนทั่วโลก อย่างไรก็ตามแม้สถิติใหม่ของการโต้อภิปรายรอบนี้จะมีผู้ชมไม่ถึง 100 ล้านคนตามที่หลายฝ่ายตั้งเป้าไว้แต่ก็แสดงให้เห็นว่าชาวอเมริกันจำนวนมากกลับมาสนใจการเมืองโดยเฉพาะอนาคตของประเทศในอีก 4 ปีข้างหน้า ขณะที่2ผู้สมัครต่างอ้างว่าเป็นผู้ชนะในการโต้อภิปรายครั้งแรกนี้โดยทรัมป์บอกกับผู้สนับสนุนที่รัฐฟลอริดาว่าทุกโพลให้เขาชนะและครั้งหน้าเขาจะโจมตีคลินตันให้หนักกว่าเดิมส่วนผู้สนับสนุนคลินตันในรัฐนอร์ทแคโรไลนาก็พากันปรบมือชื่นชมผลงานของเธอในการดีเบต ทั้งนี้คลินตันและทรัมป์จะเผชิญหน้ากันอีก2ครั้งในวันที่ 10 และ 20 ตุลาคมนี้ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งในวันที่ 8 พฤศจิกายน
มาถึงเศรษฐกิจของบ้านเราค่ะวันนี้รองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประชุมร่วมกับผู้บริหารของกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะบอกว่าเป็นห่วงการส่งออกของปีนี้เหรอคะคุณบัญชา
ใช่ครับนั่นเป็น